ไอกระบวนการแรกมีกับดักแทงมือ ซ่อนเข้าไปลึกตั้งสิบกว่าเครื่องแถมมีกลไกดึงเชือกผิดแม่งล็อกอัตโนมัติ ท่านบอกว่ายังมียากกว่านั้นอีก
มียากกว่านั้นอีก
มันจะยากยังไงท่านอันนั้นว่ายากสุดแล้วนะ
เอ่อผมยกตัวอย่างตัวอย่างง่ายๆนะอันนี้เฉพาะเรื่อง การ การใช้โทรศัพท์หนึ่งเครื่องสามารถใช้ได้ทั้ง ทั้งแดน เครื่องเดียวนะ
ครับ
มันตึกสี่ชั้นเนี่ย ที่ผมเจอเนี่ยก็คือสมมุติว่ามันมีที่เก็บอยู่ห้องหนึ่ง ถ้าเก็บที่ชั้นสี่ มันส่งไปชั้นอื่นมันจะง่ายมาก เพราะว่ามันสามารถส่งได้ทั้งทางข้างและทางลึก ถามว่าส่งทางลึกแต่ละชั้นทำไง ส้วมเนี่ยมันถึงกันหมดทุกชั้น
ครับ
ถ้าชั้นสี่ยกโถส้วมขึ้นแล้วโทรศัพท์ใส่ไปในโถ ลงมาในท่อสิ่งปฏิกูล
ครับ
แล้วก็ห้อยเชือกไปเรื่อยๆไอ้ชั้นชั้นสามเนี่ยมันก็ถอดโถส้วมออกเหมือนกัน
ครับ
แล้วเขาวัดระยะว่าประมาณแค่นี้นะอาจจะเลยไปนิดนึงแล้วก็ให้ชั้นสามเนี่ยเอาลวดเข้าไปเกี่ยวเชือกดึงเข้ามาในห้อง ซึ่งถ้าหากว่าข้างในดึงแล้วเรียบร้อยครบ จนกระทั่งสามารถจับโทรศัพท์ได้แล้วเนี่ยเขาจะกระตุกให้รู้
ให้ปล่อยให้ข้างบนปล่อย
ให้ให้ข้างบนรู้ก็จะปล่อยมาที่นี่ก็จะเก็บไว้เพราะเดี๋ยวจะอาจจะต้องส่งไปห้องต่อไปอีกหรือไม่ก็ส่งกลับอีก ก็รู้ก็จะเก็บคาเชือกไว้อย่างนั้น
โอ้โห
อันนี้อันหนึ่งละ แล้วก็ไอ้ที่มันยากแบบเซียนสุดๆเลยเนี่ย
ครับ
ก็คือกรณีที่ เราเอานักโทษไปห้องขังเดี่ยว
ครับ
ห้องขังเดี่ยวอ่ะ มันเหมือนกับมันเป็นห้อง ห้องนอนหนึ่งห้องไปทำห้องขังเดี่ยวไว้ข้างใน
ครับ ครับ
เจ็ดห้อง ก็เป็นห้องซอยเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วในห้องเนี้ยมันก็จะมีส้วมที่วางใหม่ไปชนกับส้วมเก่า
ครับ
นะครับชนกับชนกับส้วมเก่าโทรศัพท์ที่จะเข้าห้องเนี้ยส่วนใหญ่ห้องนี้จะเป็นเซฟเก็บ วิธีการที่เขาใช้เก็บโทรศัพท์ในห้องเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือ ห้องแรกเก็บ โทรศัพท์ถ้าห้องสองจะใช้ไม่ส่งข้างหน้าครับเดี๋ยวคนเห็นมีกล้อง ดึงโถส้วมออก หยอดปล่อยไปแล้วตักน้ำราดข้างในก็ไม้กั้นแล้วดึงหยิบออกมา โถส้วมเหมือนกัน ก็ดักเอาอย่างนั้นเลย จนได้ครบทุกห้องไงนี่ว่าโทรศัพท์ที่จะเข้ามาในห้อง เขาใช้วิธี เอายางผูกเชือกเล็กๆเชือกกางเกงได้เล็กๆเนี่ย แล้วก็ดึงไปก่อน เพื่อเอาเชือกเส้นเล็กเนี่ยพอมาถึงหน้าห้องปุ๊บมันจะทำเขาเรียกว่าไอ้ดุกดิก
ครับ
มัน ห้องเป็นอย่างเงี้ย แล้วห้องนี้อย่างเงี้ย ไอ้นี่ก็ยิงมาทางนี้ไอ้นี่อยู่ในเนี้ย มันก็จะถึงตรงนี้พอเห็นปุ๊บห้องแรกห้องเนี้ยพอเห็นปุ๊บก็จะส่งเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยเสียบกับ ที่ปันหู ต่อยาวไปเรื่อยแล้วตรงปลายก็เหมือนเป็นตะงอยบิดไปบิดมาได้แล้วไปดึงเชือกเข้ามาในห้องก่อน เราค่อยดึง ดึงเข้าไปจนกว่าจะถึงในห้องแล้วมาไว้ในห้อง
โอ้โห
อันนี้เป็นวิธีหนึ่ง แต่อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือกรณีที่เขาใช้ ทำเซฟ
ครับ
ทำเซฟคือมีข้องอผมเสียดายไม่มีรูปให้ มีข้องอคือเอาโทรศัพท์ทุกที่มารับจ้างเก็บเลย สามเดือนเครื่องละสามแสน อายุแค่สามเดือนนะ
ครับ
ถ้าครบสามเดือนแล้วต่อใหม่
เหมือนฝากธนาคาร
ใช่ครับอายุแค่สามเดือนค่าจ้างเก็บเครื่องละสามแสนต่อสามเดือน
เก็บที่นี่ปลอดภัยผู้คุมไม่เจอแน่นอน
ใช่เขาคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็ดึงไปเก็บไว้ในท่อดึงขึ้นมาถึงท่อเกือบจะบนสุดนั่นแหละ แล้วก็ดึงเข้าไปล็อกไว้ แล้วก็ต้องดึงให้ถูกเส้นนะ
ครับ
แล้วเชือกอันนี้ มันจะโดนล็อกด้วย มันจะมีหมุดอยู่
ครับ
มีหมุดต้องกดหมุดแล้วถึงจะดึงเชือกได้
ครับ
เอ่อห้องที่ตัวมัน control ก็คือห้องที่อยู่ข้างหน้าห้องขังเดี่ยวเนี่ย จะเป็นตัว control
ครับ
มันก็ดึงดึงมาปุ๊บก็ปล่อยลงไป ถึงห้องไหนจะเอาลงก็เคาะ จะเอาก็เคาะเคาะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ดึงชักเข้าชักออกไงผมจับได้ประมาณเกือบสิบเครื่องมั้งตรงเนี้ย
ครับ มนุษย์เราทำอะไรก็ได้นะถ้ามีเวลามากพอ
ใช่ครับ และที่แสบเนี่ยพอเราทุกวิถีทางแล้วผมรู้ว่าเรื่องเบื้องต้นเนี่ยเขาเอาขวดน้ำขวดพลาสติกอ่ะอย่างเงี้ย
ครับครับ
ขวดน้ำขวดหนึ่งใส่โทรศัพท์ได้ประมาณสองสามเครื่อง แล้วก็ทำให้ อะไรไอ้ที่เกี่ยวอ่ะแบบเคี่ยวไว้ที่หัวขวด แล้วก็ทิ้งเลยครับ ทิ้งลงไปในท่อส้วมเลย
ครับ
แล้วพวกนี้เวลากลางคืนไม่ค่อยขี้กัน ไม่จำเป็นจริงไม่ขี้เพราะเดี๋ยวไปโดนโทรศัพท์
ครับ
ที่ใส่ถุง แล้วเวลามันจะขึ้นมาใช้มันก็เอาไอ้เชือกเป็นแบบอวนน่ะ ที่ขัดตัวแบบที่ขัดตัว
ครับครับครับ
ใส่น้ำหนักนิดแล้วก็ทิ้งลงไปลงมาจนถึงไอ้ตรงนั้นขยับขยับแล้วดึงขึ้นมา
อืม
เอาขึ้นมา
โอ้โห
พอผมก็จับได้
ครับ
ผมก็ทำเบ็ดไป ทำให้ทำเบ็ดไปก็ไปเกี่ยว ปรากฏว่ามันเปลี่ยนวิธี มันเอาไอ้ใยเนี่ยไปไว้ที่หัวขวดแทน
อ่า
ผมก็เลยทำให้เบ็ดตกกุ้งไป
ครับ
แล้วก็ไปดึงขึ้นมาอีก เล่นกันไปเล่นกันมาอยู่อย่างเงี้ย
แล้วเราก็ทำเบ็ดเวอร์ชันแรกมาเขาเปลี่ยนวิธีไม่เป็นไรกูสร้างเบ็ดเวอร์ชันสองมาอีกสู้กันอยู่เงี้ย
ผมก็ใช้วิธีอย่างนี้แหละผมอยากรู้นักโทษมันคุยอะไรกัน พอตกเย็นเนี่ย
ครับ
ผมก็เอาไอ้ที่เจียไป ลูกหนูอะ
ครับ
ไปตัดขาโต๊ะ พอแหวกเสร็จเรียบร้อยแล้วผมตัดข้างล่างนะไม่ตัดข้างบนถอดน็อตแล้วก็พลิก
ครับครับ
แล้วก็เครื่องดักฟังไปใส่ไว้ ยัดเข้าไปข้างบนสุดเลยนะ
โอ้
แล้วก็ปิดไว้อย่างเดิมขันน็อต
ครับ
ลูกน้องเช้ามาก็ถามเมื่อวานตอนเย็นหัวหน้าเขาทำอะไรไม่คิดว่าต้องทำอะไรแน่นะ
ครับ
ฟังก็ฟังดูว่ามันเก็บอะไรไว้ตรงไหนมันค้ายาอะไรกันยังไงผมบันทึกเทปหมดเลยนะ
โอ้โห
หลังจากนั้นก็วันรุ่งขึ้นผมก็รู้มันนั่งตรงเนี้ยผมก็ทำไอ้ที่เกี่ยวเล็กๆอ๋อมันมีรูก็เกี่ยวดึงโทรศัพท์ขึ้นมาเอาคนเข้ามาประมาณสักร้อยแปดสิบคนได้
ครับ
ผมมีลูกน้องมาบอกผมว่า เนี่ยโทรศัพท์อยู่ตรงเนี้ย ผมกลางวันดูแล้วนะ เดินมาดูแล้วเจอพบหมดอะแต่ไม่เอามันง่ายไป มันไม่เกิด ความคิดระแวงอะไรกันเนี่ยมันง่ายไปหยิบมาก็จบไปก็เอามายัดใหม่ ผมก็เอากำลังมาแล้วบอกเจ้าที่ในแดนห้ามค้นบริเวณนี้เอาเจ้าที่นอกแดนมาค้นเลย แล้วผมบอกไปแล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหนคือรู้หมดอะ
ครับครับ
ก็หยิบไปแล้วผมก็ไปนั่งอยู่นะนั่งก็บอกเรียกผบแดนมานั่งตรงนี้แหละนั่งคุยกับนักโทษไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจใครค้นแล้วค้นไป
ครับ
ไม่ต้องไปค้นเลยเลยนะนั่งเฉยๆไม่เกี่ยว
เราไม่เกี่ยวเลยเราไม่เกี่ยวอ่า
จนกระทั่งได้โทรศัพท์ออกไปก็งงรู้ได้ยังไงทำเนียนขนาดนี้คือเสาเนี่ย
ครับ
เราสร้างขึ้นมาเพื่อค้ำไม่ให้หลังคามันลงแต่บังเอิญดินมันหนี
ครับ
พื้นปูนมันทรุดตัวมันก็เกิดช่องว่าง
โอ้โห อันนี้นักโทษรู้ก่อนเราอีก
เกิดช่อง เออ
เรามารู้ทีหลังมันอีก
รู้ทีหลัง
โอ้โหสุดยอด
ก็เลยอ้าวไปเอาเก็บมาจนได้เรียบร้อยก็ได้มาหลายเครื่องอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันก็เลยจำเป็นทำไงจะซ่อนพรางไม่ให้เขารู้ว่าเรารู้ยังไง
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ย <coughs> ผมรู้ว่านักโทษกลุ่มไหนชาร์จโทรศัพท์ตรงไหน <coughs> ผมรู้ว่ามันชาร์จตรงนี้ใช่ไหมมีที่ชาร์จ
ครับ
โอเคไม่เป็นไร ผมก็ไปเอาที่ชาร์จมันนะ แล้วผมก็เปลี่ยนจากที่มันต่อผ่านหม้อแปลงเปลี่ยนเป็นต่อตรง แล้วผมก็วางไว้ที่เดิม
ระเบิดไป
สักพักนึงตุ้มลูกน้องหัวหน้าครับเรียบร้อยแล้วเออเดี๋ยวเข้าไปดูมัน อันนั้นอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ไฟผมเนี่ยไอ้กาต้มน้ำร้อนผมนี่อยู่ตรงเนี้ยมันใช้ไฟสองร้อยยี่สิบใช่ไหม
ครับ
ผมก็เปลี่ยนผมบอกเฮ้ยเอาออกนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินในน้ำร้อนตอนเนี้ย
ครับ
เอาก็เอากระติกออกมาซะ แล้วก็สับไฟสามสามร้อยแปดสิบใส่
โคตรโคตรเก๋า
ใส่ว่าพังเรียบร้อยก็โอ้ไม่รู้เป็นไรเราก็จะไปรู้เรื่องเนี่ยมันเป็นไรอันนั้นยังดีนะ
เออ เออครับ ครับ
บางทีไปเจอโทรศัพท์เนี่ย มันอยากรู้ไงว่าใครเป็นเจ้าของ
ครับ
ใครเป็นคนเก็บให้ใคร มีโทรศัพท์ห้าเครื่องผมบอกเออเอาไปเครื่องเดียวพอ ท่านทำไมไม่เอาไปให้หมดเอ้ยเชื่อกูดิเอาแค่เครื่องเดียวพอ พอไปเครื่องเดียวปุ๊บคนที่จะโดนกระทืบคนแรก คนรับจ้างเก็บ
คน
เขาจะบอกว่าไอ้เนี่ยมึงเอาไปขาย
อ่า
พอมันโดนกระทืบมาหน่อยนึงมันต้องวิ่งมาหาผมแล้ว <coughs> ขอความคุ้มครองบอกเฮ้ยไปทำอะไรมา รับสารภาพนะเอานะพูดเรื่องจริง สุดท้ายก็รับว่าผมรับจ้างเก็บครับเก็บให้ใครหรืออยากโดนหรืออยากจะตายในนี้ผมก็ถามมัน รับหมดพอรับหมดโอเคอยากย้ายเดี๋ยวย้ายให้
เออ <laughs> ถึงว่าทำไม คุณวิทยวัฒน์บอกใช้นักเลงปราบนักเลง
หมดไม่มีเหลือครับ
อันนี้แค่เพื่อนๆบอกแค่นี้อันนี้แค่จิ๊บจิ๊บนะ เทคนิคกลยุทธ์หรือว่ากึ๋นของท่านมนตรีเนี่ยโอ้มีอันนี้ ผมใช้คำว่าแสบกว่านี้อีกเยอะนะแต่ว่าผมไม่ได้ถามเออ <laughs> อันนี้แค่จิ๊บจิ๊บแบบอันนี้ basic basic นะ จำได้วันที่ผู้กำกับโจ้เสียชีวิตเนี่ยท่านมนตรีเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าโอ้ยเขาไม่ต้องผู้คุมไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปผลักหรอก จะทำยังไงก็ได้ถ้าจะให้คนคนหนึ่งเสียชีวิตอ่ะมันเรื่องง่ายนะอืมอันนี้แค่แค่แบบ basic basic นะแต่ก็อันนี้ต้องใช้คำว่า เขาก็นำหน้าเราไปหนึ่งเราก็ต้องตามหลังเขาให้ทันเพราะว่า ท่านยังไปรู้แม้กระทั่งว่าไอ้ไอ้ดินปูนมันแตกเป็นดินน่ะเขารู้ก่อนเราอีกอ่ะ
รู้ก่อนนะ
อืม
แล้วเล่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมาหลายพื้นที่ก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปไม่ได้ตรงกัน
ครับ
เป็นร้อยเป็นพันก็แล้วแต่คนที่จะมี วิจารณญาณหรือมีวิธีคิดอะไรเหมือนกันไหม
ครับ
บางเรื่องบางคนบอกว่านักโทษคนนี้ผู้คุมคนนี้ตีตายทะเลาะกับเจ้าที่คนที่คิดได้อย่างเงี้ย มันควรจะติดคุกนะ
เพราะอะไร
อ้าว สมองคิดได้แค่นั้นเองอ่ะ ผู้คุมก็ทำไมต้องไปตีนักโทษไม่จำเป็นถ้าทำให้สมองคนสับสน แล้วคาดการณ์ว่าคนนั้นต้องเป็นอย่างนั้นคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ไอ้นี่น่ากลัวกว่าเยอะ
อืมระแวง
ให้มันระแวงอ่ะน่ากลัวกว่าเยอะ
ครับ
คนที่ ผ่านการเรียนรู้และการต่อต้านข่าวกรมาน่ากลัวยิ่งกว่าคนใช้กระบองอีก
ครับ
เพราะมันไม่เหลืออะไรเลยนะคนที่โดน
ครับ ผมผมเคยเจอเคสหนึ่งฮะ อ่ามันจะเป็นซอยซอยหนึ่ง ทุกทุกเย็นเนี่ยไอ้กลุ่มกลุ่มเนี้ยสี่ห้าคนจะนั่งจับกลุ่มมั่วยากัน เสพยากัน แล้วมีอยู่วันหนึ่งตอนดึกไอ้น้องคนนี้ออกไปซื้อผัดไทยแล้วโดนตำรวจสายตรวจสายสืบไปหิ้วเข้าสอนอ สักพักถึงชั่วโมงก็ปล่อยกลับมา เขาไม่ได้ตามกำลังกำลังมาจับอะไรนะ ไอ้นี่ซวยเลยนะบอกเฮ้ยแล้วปล่อยมันกลับมาได้ไงอะตัวซีตัวชีมันก็เจอป่าไม่มีอะไรเขาก็ทำถามแล้วปล่อยกลับมาแล้วทั้งกลุ่มแม่งแตกกันหมดเลย <laughs> ไม่มีใครไว้ใจใครเลยเนี่ย
ทุก
โอ้ยนี่หนักเลยเอาแล้วเขาปล่อยมึงกลับมาได้ยังไงอะแม่มึงก็ไม่ได้ประกันเอาเข้าใจดีเขาสงสารก็เลยปล่อยกลับมาเฮ้ยมึงไปพูดอะไรเปล่าโอ้อันเนี้ยที่ท่านพูดจริงๆนะ กับทุกวงการเลยนะ
เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับบางทีเราเองเราไม่ทำอะไรเลยเรียกลูกน้องคนหนึ่งกวนตีนมากนะเอ้ยมามามาคุยกันมันก็ดีใจมากเลย
ครับ ครับ ครับครับ
หัวหน้าคงรักมันมากอ่ะเดินไปพอเดินไปรอบหนึ่งพอมันนั่งปุ๊บ เรียกเจ้าที่มาคนหนึ่งไปค้นหนึ่งสองสามสี่
ครับ
ถามว่าไอ้ที่เจ้าที่ไปค้นก็หมายถึงอะไร ไอ้คนที่ไปด้วยมันชี้จุดใช่ไหม
อืม
จริงมันไม่ได้ทำอะไรเลย
มันไม่รู้เรื่องเลย ให้โอ้ยไม่ต้องพิธีกลับเรือนนอนไปมึงเชื่อ โอ้โหนั่น จริงๆท่านมนตรีนะอยากให้เกษียณนะและมาเป็นที่ปรึกษา เกี่ยวกับกรมตำรวจด้วยนะ ไปติดตีคู่กับท่านเรวัตได้เลยนะมันเลยอย่างเงี้ยยิ่งใช้สมองใช้เกินเงี้ยนะครับอ้าวสนุกมากเดี๋ยวครับท่านมีเรื่องนึงเป็นนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยซึ่ง มีหลายๆท่านได้พูดคุยกับผมทางหลังไมค์ว่า ผมเองก็เห็นด้วย แต่แต่ด้วยกระบวนการนี้ต้องถามท่านผู้รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้และเพราะมันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร เพื่อนๆครับอย่างที่ทราบข่าวมีดารานักร้องศิลปินแล้วก็แม้แต่ผู้ประกาศข่าวเองด้วยนะ หรือรัฐมนตรีเองเนี่ย ติดคุก โดยคดีที่ยังไม่ได้ตัดสินว่าผิดครับอยู่ระหว่างสู้อุทธรณ์ฎีกา แต่เข้าเรือนจำไปและใช้ชื่อนำหน้าว่าขอชอแม้แต่ผู้กำกับโจ้เองก็เป็นขอชอขอชอนี่คือยังไม่ได้เป็นนักโทษที่ตัดสินเขาอาจจะสู้คดีคณะออกไปก็ได้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ถูกไหม ยังถือว่าไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ดาราบางคนหล่อๆติ๋มๆหน่อมแนมเนี่ยยังเป็นขอชออยู่เลยนะครับเพื่อนๆก็ดูข่าวคงทราบแต่ติดคุกทีให้เอาไปรวมกับ ฆ่ายาบ้านักเลงตีรันมาแทง ท่านลองไปสร้างคุกแยกอ่ะไอ้อย่างผมเนี่ยตัวเล็กๆขาวๆอย่างเงี้ย แค่ถูกสงสัยว่าขับรถชนสมมุตินะเฮ้ยทำไมเอาผมไปรวมกับคนที่เป็นผ่านฆ่าข่มขืนอะไรมาทำไมไม่เป็นคุกแยกสำหรับพวกนี้ต่างหากที่เขาอาจจะบริสุทธิ์แล้วปล่อยกลับโดยที่ไม่ต้องตัดผมก็ได้ เออท่านตอบตรงนี้หน่อยครับสังคมสงสัย
อันนี้ผมตอบได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรือนจำแต่ละเรือนจำ เรือนจำจังหวัดมันมีอยู่ทุกจังหวัดถูกไหมครับ
ครับ
เรือนจำกลางมีบางจังหวัด
ครับ
เรือนจำจังหวัดเนี่ยมีหน้าที่ในการควบคุมดูแลนักโทษระหว่าง แต่ในขณะเดียวกันในเรือนจำจังหวัดเนี่ย บางจังหวัดมันไม่มีเรือนจำกลางอะ เรือนจำนั้นมันก็ต้องมีทั้งเรือนจำจังหวัดและเออมันก็ต้องมีทั้งนักโทษเด็ดขาดและนักโทษระหว่าง มันก็เป็นเรื่องจำเป็นนะนะแต่ว่า ข้อสำคัญมันอยู่ที่ว่าลูกค้าที่มาใช้บริการหรือนักโทษ ถ้ามันมีปริมาณน้อย คนระหว่างกับคนเด็ดขาดมันแยกจากกันได้ แต่ถ้าหากว่าคนที่เข้ามามันมีเยอะแล้วระบายไม่ได้ มันจะเป็นจะต้อง คือทางเรือนจำทุกเรือนจำเขาพยายาม แยกอาคารเรือนนอน แยกแดนก่อน
ครับ
แล้วก็มาแยกอาคารเรือนนอนพอแยกอาคารเรือนนอนก็ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องมาแยกห้อง
ครับ
อันนี้ระบบมันเป็นแบบนี้นะแต่วันใดก็ตามที่มันตีกันเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้ที่ว่ามาเฟลหมด เพราะ ต้องกระจายพวกนี้ไปตามจุดต่างๆให้เขาปลอดภัยที่สุด อันนั้นเป็นเป็นเรื่องเพื่อความปลอดภัยของเขา เรือนจำอย่างจังหวัดที่มีเรือนจำกลางทำทุกหน้าที่เช่นเรือนจำกลางยะลา เป็นเรือนจำนักโทษเด็ดขาดด้วย
ครับ
เป็นเรือนจำที่ เรือนจำพิเศษด้วยดูแลพ่อค้ายาเสพติด
ครับ
พวกคดียาเสพติด และยังเป็นเรือนจำจังหวัดด้วย
ครับ
นอกจากนั้นยังเป็นสถานกักขังด้วย และก็ตรวจพิสูจน์ด้วย
ครับ
ในเรือนจำเดียวกันต่างกันกำหนดเลยว่าพื้นที่มุมนี้ของเรือนจำนะให้เป็นตรวจพิสูจน์
ครับ
และพื้นที่ตรงนี้นะให้เป็นกักขัง
ครับ
พออาคารกำหนดไม่ได้ อ่ะห้องนอนก็แล้วกันห้องนอนหมายเลขนี้เป็นกักขัง ห้องนอนนี้ก็คือ เป็นสำหรับตรวจพิสูจน์มันได้แค่นี้มัน
ครับ
สถานที่มันมันบังคับทำให้การควบคุมการแยกมันไม่สามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าแล้วเรือนจำอยากให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอยากให้ได้
ครับ
เพราะ คนแต่ละประเภทที่ว่ามาเนี่ยตรวจพิสูจน์มันก็เป็นไปตาม เอ่อเรื่องของตรวจพิสูจน์แยกออกไปไม่ใช่นักโทษ ถือเป็นผู้ป่วยพวกนี้
ครับ
แล้วก็กักกันกักขังก็เป็นอีกพวกนึง
ครับ
แต่มันต้องอยู่ที่เดียวกันซึ่งมันไม่ควรอยู่ในสถานกัก ไม่ควรอยู่ในเรือนจำมันมีไม่กี่แห่งเองสถานกักกักกันนะไอ้กักขังมีน้อยมาก ก็เป็นไปไม่ได้ นี่ว่าถามว่าในวันนี้เนี่ยเราทำหับ ทำเรือนจำที่ทำหน้าที่หับโดยกำหนดให้ ทัณฑสถานบำบัดทัณฑสถานวัยหนุ่มบางบางแห่งเช่นทัณฑสถานวัยหนุ่มนคร
ครับ
ที่ม่วงปลายแขน เป็นเรือนจำระหว่างถ้าตัดสินเด็ดขาดแล้วเนี่ยก็จะส่งไปเรือนจำกลาง กรณีที่เป็นนักโทษที่คาดว่าจะมีโทษสูงอุกฉกรรจ์
ครับ
น่าจะก่อเหตุร้ายก็ส่งเรือนจำกลางเลย
ครับ
มันก็เป็นอย่างนั้นนะเช่นเดียวกันนะเรือนจำจังหวัดนนทบุรีถ้าเจอนักโทษอุกฉกรรจ์คดีคาดว่าน่าจะร้ายแรง แล้วก็อยู่แล้วมีปัญหาก็ส่งบางขวางเหมือนกัน เมื่อส่งไปบางขวางบางขวางบอกบางขวางเป็น เรือนจำไม่ใช่เรือนจำระหว่างแต่ส่วนหนึ่งมีนักโทษระหว่างเพราะพฤติกรรมการกระทำความผิดและพฤติกรรมแห่งคดี
ครับ
หรือพฤติกรรมแห่งคดีตัวเขาอะข้อมูลเดิมอะทำให้เขาไม่สามารถอยู่เรือนจำประเภทหนึ่งได้ก็ต้องส่งมานะครับเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยโดยโดยหลักการเนี่ยบางขวางเองมีนักโทษเด็ดขาดอยู่เท่าไหร่มีไม่มาก
ครับ ครับ
เป็นนักโทษระหว่างก็เยอะแต่ว่ามันไม่ใช่ระหว่างพิจารณาอย่างเดียว
ครับ
ในระหว่างพิจารณาจะมีบ้างบางรายที่เขามาฝากไว้เนื่องจากว่าความมั่นคงของเรือนจำเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็กรณีที่นักโทษ ดาราบางคนที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำ แล้วต้องไปอยู่ป่าปน
ครับนี่แหละ
มันก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาแล้วกักกันโรคอันนี้ปนแน่นอน
ครับ
ปนแน่นอนแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันคนจะอยู่ด้วยกันเฉพาะกลุ่มคนที่มาพร้อมกัน ตามเวลาที่เขากำหนดหลังจากนั้นก็ส่งไปแดนแรกรับเมื่อส่งไปแดนแรกรับคุณก็ยังอยู่ด้วยกันจนกว่ากรรมการจำแนกจะพิจารณาว่าคนเนี้ย ควรไปคุมขังแดนไหน
ครับ
สิ่งที่พิจารณาก็จะมีพิจารณาในเรื่องของมาตรการในการควบคุมมาอันดับหนึ่ง
ครับ
หนีไหมก่อเหตุร้ายไหมเอาไม่ ไม่จะฝึกอาชีพอะไรหรือเป็นผู้ขังระหว่างให้ไปทำอะไร คนต้องมีกิจกรรมทำ
ครับ
ถ้า ไม่ได้ฝึกอาชีพก็ไปทำกิจการที่เป็นสาธารณประโยชน์เป็นเรื่องของสุขอนามัย ล้างความสะอาดตรงไหนก็ว่าไปในในเรือนจำ ห้องนอนต้องย้อนกลับไปดูว่าห้องนอนทุกเรือนจำอ่ะมันจะมีประเภท คดีแบบนี้นะคดีฆ่าโหดร้าย
ครับ
โทษสูงโทษต่ำมันจะแบ่งแบ่งวัย แบ่งประเภทคดีเขาแบ่งหมดแหละแต่วันใดก็ตามที่ไอ้คนเหล่านี้มันตีกันเนี่ยไอ้สิ่งที่ว่าไว้ตรงเนี้ย
ครับ
มันโดน ผ่อนปลน มันอยู่ที่อื่นไม่ได้แล้วเอาฝากไว้หน่อยนะ
อืมมารวมหน่อยนะ
มันอยู่ อ่าเอามาฝากฝากบ่อยๆเข้าสุดท้ายมันก็เลยเท่าๆกันนั่นแหละ
ครับอ๋อ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ พออยู่ไปอยู่ไปเขาจะมีการล้างสักครั้งหนึ่งอ่ะดูหน่อยสิตอนนี้เป็นไปตามมาตรการที่กำหนดไว้ไหม
ครับ ครับ
ถ้ามันไม่สามารถไปรวมมาได้จับย้ายเรือนจำได้ไหม
ครับ
เนี่ยสิ่งเขาพิจารณาไป
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจุ๊บ วี ไอ พี นะคะก็อยู่ที่บ้านครัวไม้หอมของท่านดรมนตรีบุนนาคนะคะสวัสดีค่ะท่านท่านร้านของท่านนี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับสวัสดีครับ โดยปกติเนี่ยเราเปิดสิบโมงแล้วก็ปิดสองทุ่มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้ฟิกตายตัวนะอย่างเช่นลูกค้ามาแปดโมงครึ่งมาเก้าโมงเราก็ต้อนรับครับ
อ๋อค่ะ ต้อนรับใช่ไหมคะ
ขายอาหารปกติแล้วก็เวลาเลิกเนี่ยกำหนดไว้สองทุ่มก็จริงฮะแต่ถ้าลูกค้ามาถึงทุ่มห้าสิบแล้วจะทานไปถึงเที่ยงคืนเราก็ยินดีครับ
อ๋อแล้ว เอฟ ซี ถ้าอยากจะมาทานอาหารที่ร้านของท่านนี่นะคะจะมาได้ทางไหนได้บ้างคะ
ครับสำหรับทางมาที่ร้านเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพิมพ์ใน Google Map พิมพ์คำว่า บ้านไม้หอม สมุทรสาครก็จะมาถึงได้เลยหรืออีกอันหนึ่งถ้าหลายๆคนอาจจะรู้จักบ่อตกปลาบึงน้ำจืดปักหมุดบึงน้ำจืดก็ได้เพราะว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ร้านอาหารบ้านไม้หอมก็จะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงบ่อตกปลาครับ
ค่ะถ้า เอฟ ซี อยากจะมาเจอท่านแล้วอยากจะมาทานอาหารร้านท่านจะมาเจอท่านในช่วงไหนบ้างคะ
ครับปกติเนี่ยผมอยู่ที่ร้านประจำแต่อย่างไรก็ตามเพื่อเกิดความชัวร์ ให้เบอร์โทรเนี่ยอยู่ในเพจนะครับและโทรถามดูว่าผมอยู่หรือไม่ครับส่วนเรื่องการถ่ายรูปเซลฟี่พูดคุยผมยินดีทุกอย่างครับ
ค่ะอาหารที่เป็น signature ของร้านนี้คืออะไรบ้างคะท่าน
ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งก็คือแหนมเนือง
อ๋อค่ะ
อาหารหลักๆเลยอาหารแหนมเนืองเป็นอาหารเวียดนามนะครับ
ค่ะ
ปอเปี๊ยะทอดหมูสะเต๊ะแล้วก็หมึกผัดไข่เค็ม
ค่ะ
นะครับ ปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็พวกไก่บ้านพวกหมูป่าพวกนี้ครับ
เมนูแรกก็คือต้มยำไก่บ้านนะคะ เดี๋ยวอามาเรามาลองชิมพร้อมกันดูนะคะ เริ่มจากน้ำซุปก่อนเนาะมา อืม อร่อยมาก
แซ่บค่ะแซ่บมาก
แซ่บ แซ่บแล้วก็มีความเปรี้ยวความแซ่บพอดีพอดีนะคะเผ็ดพอดีไม่ได้เผ็ดมากเดี๋ยวลองชิมไก่นะคะว่าเนื้อนุ่มไหม
ไก่ไก่เนื้อนุ่มค่ะ
รสชาติดีค่ะ ไม่มีก้างเลยเนาะแล้วก็รสเข้มข้น
ก็ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำมาก
หอมเครื่องค่ะ
ความนัวเนาะพี่จุ๊บเนาะแบบ
เด้งเนื้อเด้ง
เด้ง เนื้อเด้งเนื้อกรึบ
สดสดค่ะ ครัวบ้านไม้หอมอย่าลืมมาทานกันนะคะ
ครัวบ้านไม้หอมอย่าลืมมาทานกันนะคะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านมนตรีที่ให้สถานที่ให้ความเมตตาให้รายการผมมาถ่ายทำนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะรับประทานอาหารด้านในสุดท้ายนี้เพื่อนๆครับที่อยากมานะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดต่อได้ทางเพจนี้ที่ขึ้นหน้าจอนี้และเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ก่อนมาโทรมาสอบถามได้ว่าท่านอยู่หรือเปล่าจะได้มาเจอแล้วก็มาเซลฟี่กับท่านได้วันนี้ขอบคุณร้านอาหารบ้านไม้หอมขอบคุณท่านมนตรีด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ